ดูทุกคนจำได้ไหมคลิปที่แล้วที่ลีบอกว่า วันคริสต์มาสไม่มีหิมะ คือลีจะไปฉลองคริสต์มาสที่ออสโลกับครอบครัว บ้านน้องชายแฟนนะทุกคน พอผ่านไปไม่ถึงเที่ยงดีอะทุกคนไม่ถึงเที่ยงเลย หิมะลงค่ะแบบลงแบบพยากรณ์อากาศ พยากรณ์อากาศนี่ผิดพลาดอย่างมหันต์เลย คือตกแบบไม่มีปี่มีขลุ่ยทุกคนแดดออกเช้าๆนะแดดออกโอ้โหท้องฟ้าโปร่งพอแบบใกล้เที่ยงอะทุกคนก่อนที่ลีพอลีทำคลิปเสร็จนะทุกคนตัดต่อคลิปเสร็จนะ หิมะลงอะทุกคนหิมะลงทั้งๆที่แบบพยากรณ์อากาศก็ยังอยู่ที่ 2-3 องศาอยู่เลยนะหิมะตกค่ะแล้ววันนั้นพอตกเสร็จนะพอลีจะขับไปประมาณบ่ายสามกว่าบ่าย4 โมงเย็นเนาะลีขับเข้าออสโลคือหยุดตกค่ะคือตกมาแบบชั่วโมง2 ชั่วโมงอ่ะทุกคนแล้วก็หยุดหยุดแล้วก็แบบแฉะทันทีเลยเพราะอากาศมันอุณหภูมิมันร้อนเนาะ มันก็เลยละลายแบบทางแฉะมากตอนที่ขับไปออสโลทุกคนแบบโอเคเลยแบบ คือได้บรรยากาศวันคริสต์มาสเลยอะทุกคนแบบโอ้โหดีมากคือได้บรรยากาศนะว่างั้นเถอะคืนเดียวก็ยังดีค่ะ
ทุกคนดู วันนี้วันที่ 25 เมื่อวานนี้ลีไป ฉลองคริสต์มาสเนาะที่บอกไปฉลองคริสต์มาสกับบ้าน น้องชายแฟนที่ออสโลดู คืนนี้ทุกคนหมอกลง ยังกับหนังผีเลยอะเนาะ ดูสิ เงียบเหงาวังเวง ยังกับแบบหนังผีอะทุกคนอยู่กลางสายหมอก เดี๋ยวลีให้ดูด้านนี้ คือหมอกลงเยอะมาก ดู ดูเพื่อนบ้านเขาติดไฟคริสต์มาสนะทุกคน ส่วนใหญ่คนที่นอร์เวย์เขาจะติดไฟคริสต์มาสแบบไฟแบบเรียบๆเนี่ยง่ายๆ คือเรียบๆแบบไฟสีนวลๆอ่อนๆแต่บ้านเพื่อนบ้านตรงนั้นนะเขาติดไฟกระพริบเนาะเหมือนแบบอยู่ในเขาเรียกในเธคในบาร์ เหมือนคาราโอเกะอะแฟนลีบอกว่าเหมือนคาราโอเกะเลย
สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีจากนอร์เวย์ สวัสดีกันในห้องน้ำ ทุกคนลีตัดผม ลีย้อมผมเมื่อ เดือนกันยาที่ไปสวิตเซอร์แลนด์เนาะ ย้อมผม สีมันอาจจะแดงมากเลยเพราะเป็นเพราะแสงไฟ เพราะตรงกลางมันเริ่มดำแล้วทุกคน ตรงปลายมันก็เป็นสีทองแล้ว คือมันเป็นเพราะแสงอะจริงๆแล้วสีมันจะไม่เหมือนในโทรศัพท์เนาะในวิดีโอ ลีเพิ่งตัดผมทุกคน ตัดแบบมัธยมอะ ตัดแบบมัธยมมากเลย <laughs> มัธยมต้น แต่มัธยมลีตัดตรงนี้นะใต้ติ่งหูจำได้ ลีตัดเองค่ะทุกคนเพราะว่าคนโบราณเขาบอกว่า สิ้นปีอะขึ้นปีใหม่ทุกปีอะ เราจะต้อง ตัดผมออกตัดปลายผมอะเล็มปลายผมทิ้งทุกปีเพราะว่ามันเหมือนกับว่าเรา เอาความทุกข์ความโศกความเจ็บไข้ได้ป่วยอะไรสิ่งที่ไม่ดีอะทิ้งไปในปีเก่าแล้วปีใหม่ก็เริ่ม สิ่งใหม่ๆก็ความเชื่อเนาะลีก็ตัดทุกปีนะบางตัดทุกปีแหละปลายปีแต่ไม่เคยบางครั้งก็ตัดเยอะเลยนะเพราะผมดูจากคลิปที่แล้ว ผมลียาวมากเลย แต่ปีนี้ตัดเยอะมากปกติก็จะเล็มปลายนิดนึงเมื่อคืนอ่ะเมื่อวานนะลี ไปงานฉลอง ไปฉลองวันก่อนค่ะวันก่อนไม่ใช่เมื่อวาน ลงคลิปนี้ก็คงเป็น ไปฉลองวันที่24เพราะที่นอร์เวย์เขาฉลองวันคริสต์มาสวันที่24เนาะ ดูทุกคน สิวสาว รอยมาสคาร่ากับอายไลเนอร์มันยัง ติดทนมากเลย ลีกลับมาถึงบ้านเกือบตี 2อะทุกคนคือจับฉลาก ของเปิดของขวัญกันเพราะที่เนี่ยไอครอบครัวลีอะเขาจะเปิดของขวัญทีละกล่องทีละของขวัญคือใครที่จับของขวัญ ได้ก็จะเปิดเลยเพราะธรรมเนียมที่นี่คือเขาจะไม่เอาของขวัญไปเปิดที่บ้านนะ เขาได้ปุ๊บเขาก็จะเปิดเลยเป็นการให้เกียรติเขาจะไม่เอาเก็บแล้วก็ไปเปิดที่บ้านเหมือนบ้านเราบ้านเราคือได้ของขวัญปุ๊บเนี่ย ของขวัญทุกอย่างแหละต้องเอากลับไปเปิดที่บ้าน แต่ที่นี่คือได้ปุ๊บเปิดต่อหน้าผู้ให้เลยชอบหรือไม่ชอบของขวัญก็ต้องแบบชอบไว้ก่อนยิ้มแล้วก็ขอบคุณนะเป็นมารยาทลีใช้ตัวนี้ค่ะ cleansing ทำความสะอาดเครื่องสำอางใช้ดีมากเลย ลีใช้ตัวนี้นะกานิเย่ใช้มาตลอดเลยตรงนี้ขวดเล็กนะเอาแบบพกพา แล้วก็ ขวดใหญ่ก็ใช้ไปเกือบหมดแล้วอีตัวนี้ลีเอาไว้ใช้ตอนที่ลีไปเที่ยวไปพักผ่อนไปต่างจังหวัดอะไรเงี้ยไปต่างประเทศลีก็จะพกไปขวดนี้เอาไว้ใช้ที่บ้านใช้ตลอด ก็ไม่ได้ค่าโฆษณานะก็เดี๋ยวลี จะอาบน้ำกับพรุ่งนี้เข้างานเช้า พรุ่งนี้เข้าเช้า
ทุกคนดู เดี๋ยวลีจะทาเซรั่มก่อนนอนทุกคืนนะ ลีทาเซรั่มทุกคืนนะทุกคนก่อนนอน ลีเคยทำคลิปมาแล้ว บางคนเขาจะหยดที่หน้าอย่างนี้เลยนะ แต่ลีชอบ หยดที่นิ้วแล้วก็ไปแตะ เป็นไรทุกคนเดี๋ยวลีจะมาเล่าให้ฟัง คือลีเคยพูดกับเพื่อนกับพี่กับน้องนะ เคยพูดมาก่อนหน้านี้ สมัยก่อน ก็ไม่เชิงสมัยก่อนหรอก ก็นานมาแล้วอะเนาะลีชอบพูดตลอดเลยกับเพื่อนบ้านอะไรเงี้ยที่สนิทกันอะ เพื่อนที่สนิทกันที่อยู่เมืองไทยอะ คือถ้าเลือกได้อะ ลีก็อยากแบบ ให้พ่อแม่อะ ไปก่อนเรา คือไปก่อนในที่นี้ก็คือขอให้เขาแบบ คือ คลิปนี้ที่ทำอะทุกคนบางคนก็อาจจะแอนตี้บางคนก็อาจจะเห็นด้วย บางคนก็อาจจะไม่เห็นด้วย คือ ลีจะบอกว่า คืออะคลิปนี้เรามา คุยกันในห้องน้ำเนาะเพราะว่าแฟนลีนั่งดูทีวีอยู่ ตอนนี้มันก็6 โมงเย็นแฟนนั่งดูทีวีก็ไม่อยากเราก็ไม่อยากเข้าไปนั่งคุยกับในห้องนอนเนาะในห้องอื่นก็ นะ ก็มีคน ก็บอกว่าเราอะอกตัญญูหรือเปล่า อกตัญญูหรือเปล่าคือ การที่ลีบอกว่า อยากถ้าเลือกได้อะอยากให้พ่อแม่ไปก่อนเราก็คือเสียก่อนเรา บางคนก็อาจจะคิดว่าเออเราเป็นลูกกตัญญูเป็นลูกเนรคุณแบบเออแช่งพ่อแม่อะไรอย่างเงี้ย แต่มันทุกคนมันมีเหตุผลนะทุกคน คือลีพูดในกรณีที่ คนที่เลี้ยงดูพ่อแม่นะคนไหนที่ไม่ได้เลี้ยงดูพ่อแม่เนี่ย ก็อาจจะเป็นลูกกตัญญูนะถ้าบอกว่าเราให้พ่อแม่เสียก่อนเราอะไรเงี้ยคือที่ลีบอกก็คือถ้าลีเลี้ยงพ่อแม่ใช่ไหม คือที่ลีบอกว่าพ่ออยากให้พ่อแม่ไปก่อนเราในที่นี้ไม่ได้หมายถึงแช่ง คือถ้าเราเลี้ยงดูพ่อแม่ทุกคน คือถ้าเราไปก่อนเขาอะเสียชีวิตก่อนเขาอะ
มาคิดดูอีกทีใครจะดูแลพ่อแม่เราจริงไหมใครจะมาเลี้ยงดูพ่อแม่เราถ้าเราเป็นคนเลี้ยงพ่อแม่อะ คิดว่าพูดซะว่าคิดซะว่าคือไม่มีพี่น้องว่างั้นเถอะคือตัวคนเดียวคือคนที่คิดว่าพ่อแม่ อยากให้พ่อแม่เสียก่อนเราตายก่อนเราว่างั้นเถอะไม่ได้หมายถึงว่าลูกอกตัญญูทุกคนนะสำหรับคนที่เลี้ยงดูพ่อแม่แต่ไอ้คนที่มันไม่เคยเลี้ยงดูพ่อแม่เลยอ่ะคือกรณีคนอื่นนะ คือถ้าเขาบอกว่าอยากให้พ่อแม่ตายก่อนเพื่อจะเอาสมบัติอะไรอย่างงู้นอย่างนี้เนาะนั่นแหละลูกอกตัญญูแต่ว่า คิดอีกในทางหนึ่งคนที่เลี้ยงดูพ่อแม่ทุกคนอย่างกรณีของลีอ่ะลีก็เคยพูดกับ เพื่อนฝูงนะกับพี่น้องเนี่ยว่ายังไงซะก็ขอให้พ่อแม่ไปก่อนเราเสียก่อนเราเพราะว่าถ้าเราเสียก่อนพ่อแม่ใครจะเลี้ยงดูพ่อแม่เราใช่ไหมใครจะแบบหุงหาเช็ดขี้เช็ดเยี่ยวให้เวลาท่านเจ็บป่วยหรือเงินทองค่ารักษาพยาบาลใช่ไหมคือลูกที่เลี้ยงพ่อแม่ ลีคิดว่าการที่คิดแบบนี้ไม่ได้หมายความว่าเราอกตัญญูหรือแช่งพ่อแม่หรือเป็นคนบาปเป็นลูกเนรคุณไม่ใช่นะมันคิดแบบได้สองแง่สองง่ามนะอย่างกรณีของลีเนี่ยลีพูดเต็มปากเลยเพราะว่าลีก็เลี้ยงดูพ่อแม่นะพี่น้องถึงไม่มีลีพี่น้องก็อาจจะเลี้ยงแต่ว่าคือเลี้ยงไม่เต็มที่เพราะว่าพี่น้องเขาก็มีหน้าที่ของเขาเขาทำงานอยู่ที่เมืองไทยเขาก็ต้องเงินที่เมืองไทยมันไม่เยอะเลยแล้วเขาก็ต้องเลี้ยงครอบครัวเขาใช่ไหมถ้าเขาจะมาเลี้ยงพ่อแม่ด้วยมันก็แบบ ยุ่งนิดคือมันจะ ได้ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยใช่ไหมแต่เราอยู่ที่นี่เราไม่มีลูกไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรเลยคือค่าใช้จ่ายมีแต่เราไม่มีลูกเราแล้วรายได้ทั้งที่เนี่ยถ้าส่งกลับเมืองไทยมันก็ค่อนข้างจะเยอะใช่ไหม มันก็ลีก็เลยคิดว่า ถ้าเกิดลีเคยพูดกับพี่สาวลีนะว่าจริงๆแล้วอ่ะเราพูดอย่างเงี้ยเปิดอกคุยกันนะไม่ใช่คนบาปนะคืออยากให้เขาไปก่อนเรา ถ้าเราไปก่อนเขาเนี่ยเขาจะอยู่ยังไงใช่ไหมถ้าคิดในอีกด้านหนึ่งอ่ะลีว่าไม่ใช่คนเนรคุณนะมันแล้วแต่กรณีแล้วแต่บุคคลด้วยลีพูดนะตรงนี้นะคะใครจะว่าลีแบบเนรคุณหรือเป็นคนบาปก็ไม่เป็นไรนะเพราะว่า มันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะสัจธรรมมันเป็นอย่างนั้นจริงๆคือลีหมายความอย่างนั้นจริงๆแต่จริงๆแล้วอ่ะรักค่ะทุกคนนะรักพ่อแม่อาจจะไม่ใช่ทุกคนแต่กรณีของลีคือรักพ่อแม่พี่น้องทุกคนคือรักก็คืออยากให้เขาได้สุขสบายแต่เขาต้องถ้าเขาต้องมาลำบากเพราะไม่มีเราเนี่ยเราก็คิดว่าเขาก็คงไม่มีความสุขเหมือนกันแล้วเขาก็บอกมาตลอดพ่อแม่ก็เคยพูดตลอดยังไงก็ขอให้เขาไปก่อนเราเขาก็ภาวนาขอให้เขาไปก่อนเราอะไรอย่างเงี้ยก็นั่นแหละค่ะลีมาพูดคือ คือลีดูคลิปคลิปหนึ่งนะคนที่แบบมีข่าวออกเยอะเลยว่าคนที่แช่งพ่อแม่อย่างเงี้ยเราเคยฟังมาตั้งแต่เด็กๆแล้วโรงเรียนอย่างเงี้ยครูก็สอนว่าเนี่ยคนที่แช่งพ่อแม่ให้พ่อแม่ตายไอ้ลูกบาปลูกเนรคุณนะลูกอกตัญญูลูกทรพีคือณตรงนี้นะเรามาคิดกลับกันนะมันคิดได้สองแง่สองง่ามมันคิดได้หลายทางนะ ก็แล้วแต่ครอบครัวแล้วแต่บุคคลด้วยเนาะนั่นแหละค่ะทุกคนลีมา พูดคุยยามเย็นคือเมื่อวานนี้ คือไม่ใช่เมื่อวานค่ะวันคริสต์มาส2วันที่แล้วกลับมาแบบตี 2กว่าคือตื่น 3-4 โมงเช้าวันรุ่งขึ้นคือไม่ไหวเพราะลีขับรถให้แฟนลีขับไปที่ออสโล แล้วอย่างที่ต้นคลิปบอก คือไปมาคือไม่มีปี่มีขลุ่ยเลยหิมะมาลีก็ต้องขับไปทั้งถนนแฉะๆคือหิมะมันหยุดแล้วนะช่วงที่ขับไปแต่ว่ามันก็แฉะเนาะมันก็แฉะถนนมันก็ค่อนข้างลื่นก็ขับแบบระมัดระวังมากเลยทั้งไปทั้งกลับเพราะว่าแฟนลีขออนุญาตดื่มค่ะช่วงคริสต์มาสกับครอบครัวลีก็เลยเป็นโชเฟอร์นะก็ขอบคุณนะคะทุกคนที่เข้ามารับชมแล้วก็เดี๋ยวลีจะ ไปดูแฟนกับแฟนอยากจะลองเสื้อลีซื้อเสื้อให้แฟน2ตัวนะเป็นเสื้อสเวตเตอร์นะเขาเรียกว่าเป็นอะไรอะเสื้อ เป็นเสื้อยืดแขนยาวอะเนาะของ โปโลเขาอยากจะโชว์ลีเดี๋ยวลีจะดูนะว่าคือเขาลองให้ดูแล้วที่ตอนเปิดกล่องแต่ว่าอยากเห็นแบบ เต็มๆวันนี้นะก็ขอบคุณนะคะเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะแล้วก็เดี๋ยวกลับมาเจอกับลีคลิปหน้าค่ะทุกคนไปแล้วค่ะ